วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับ 5 คำถามคลาสสิก สอบสัมภาษณ์งานราชการใช้ได้กับทุกตำแหน่ง เราไปฟังกันเลยครับ สำหรับคำถามแรกนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่คำถาม แต่ว่ายังไงก็คือเป็นสิ่งแรกที่กรรมการจะให้เราเล่าเมื่อเราไปอยู่หน้ากรรมการสัมภาษณ์นะครับ ก็คือกรรมการก็จะให้เราแนะนำประวัติส่วนตัวหรือว่าแนะนำตัวนั่นเองนะครับ เราก็อาจจะเล่าว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะครับ จบการศึกษาวุฒิอะไรสาขาไหนนะครับ จะนำมาใช้ในการทำงานยังไง อันนี้ครับเล่าไป แต่ถ้าเรามีประสบการณ์ในการทำงาน เราก็เล่าประสบการณ์ทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในภาครัฐหรือเอกชน หรือว่าใครที่เคยเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานราชการ ก็เล่าประสบการณ์ประวัติการทำงานที่เกี่ยวข้องที่มันเป็นประโยชน์กับตำแหน่งที่เราสอบนะครับ หรือถ้าใครจบใหม่นะครับ ยังไม่มีประสบการณ์ทำงานเลย ก็อาจจะเล่ากิจกรรมในมหาวิทยาลัย หรือว่าวิชาที่ตัวเองถนัด หรือว่ากิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่เราเคยทำที่มันเป็นประโยชน์กับตำแหน่งที่เราสอบนะครับ เพื่อที่จะให้กรรมการเนี่ยได้ทราบถึงที่มาที่ไปความเป็นมาของเราด้วยนะครับ สำหรับเทคนิคในการแนะนำตัวนะครับ ก็อยากจะให้เน้น 3 คำนี้เลยนะครับ ก็คือสั้นกระชับประทับใจนะครับ สั้นก็คือว่าเราไม่ต้องพูดเยอะ พูดแนะนำตัวสั้นๆ ว่าเราเป็นใครมาจากไหน เรียนจบอะไรหรือทำงานอะไรมานะครับ กระชับก็คือพูดเนื้อหาให้มันกระชับไม่ต้องยาวเยินเยอะนะครับ เพราะว่ากรรมการเขาก็อยากจะฟังแต่เนื้อๆนะครับ เวลาที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยบางทีอาจจะไม่มีเวลาเยอะมาก เพียงแค่ 10-15 นาทีนะครับ ก็คือเล่าให้สั้นกระชับ แล้วสุดท้ายก็คือประทับใจพูดยังไงให้กรรมการฟังแล้วชื่นชมประทับใจในประวัติของเราเห็นแล้ว ฟังแล้วอยากจะรับเราเข้าไปทำงานนะครับ ต้องสั้นกระชับประทับใจครับ คำถามที่2นะครับ คุณทราบไหมว่าตำแหน่งนี้มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ หรืออาจจะถามว่าคุณทราบหรือไม่ว่าตำแหน่งนี้มีความรับผิดชอบหรือว่ามีหน้าที่เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่กรรมการอยากจะเช็คความเข้าใจ เช็คว่าเราสนใจใน การไปหาความรู้เพิ่มเติมไหมว่าในตำแหน่งที่เราสมัครสอบเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไร มีความรับผิดชอบอะไรบ้างนะครับ อันเนี้ยเวลาที่เราเตรียมตัวนะครับ เราก็ต้องไปศึกษาอำนาจหน้าที่โดยเฉพาะในตำแหน่งที่ตัวเองสอบนะครับ หรือไปทำความเข้าใจกับภารกิจในกลุ่มงานในสำนักงาน หรือว่าในหน่วยงานที่เราไปสอบนะครับ ถ้าเราเข้าใจในภาพรวมตรงนี้เราจะรู้ว่าตัวเราเองที่เราจะไปสอบในตำแหน่งนี้ต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง รับผิดชอบอะไรนะครับ แล้วก็องค์กรเนี่ยทำอะไรเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายบรรลุวิสัยทัศน์ภารกิจของสำนักงานนะครับ เวลาที่เราไปศึกษาตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมาฝึกพูดนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการท่องจำแล้วก็มา ท่องจำให้กรรมการฟังนะครับ เราต้องมาเล่ามาถ่ายทอดให้เสมือนว่าเราเข้าใจเรา รู้จักงานนั้นดีพอแล้วในระดับหนึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปทำงานนะครับ ก็จะทำให้กรรมการเนี่ยเกิดความประทับใจนะครับ หรือว่ารู้ว่าเราเนี่ยเข้าใจนะว่างานที่เราจะไปทำต่อเนี่ยมันคืออะไร มันทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง ตรงนี้เราต้องศึกษาไปให้ดีนะครับ คำถามต่อมานะครับ คุณจะนำความรู้และประสบการณ์มาปรับใช้กับงานในตำแหน่งนี้อย่างไรนะครับ หรือจะถามเกี่ยวกับว่าเราจะนำความรู้และก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในตำแหน่งที่เราสอบอย่างไรบ้างนะครับ ตรงนี้เราจะต้องวิเคราะห์แล้วแหละนะครับว่าความรู้ที่เรามีประสบการณ์ที่เรามีคืออะไร เราเคยทำอะไรมาบ้าง เราเคยเรียนอะไรมาบ้าง แล้วงานในตำแหน่งเนี้ยเขาต้องทำอะไร ต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถอะไร แล้วเราจะนำมาประยุกต์ใช้อย่างไร ให้ถูกต้องและก็เหมาะสมนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราเคยเรียนนะครับ เกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ การวางแผนงาน การแบบ Design Thinking การออกแบบอะไรแบบนี้นะครับ แล้วงานของเราเนี่ยมันต้องใช้ในการคิดวิเคราะห์ เราก็บอกว่าองค์ความรู้พวกนี้เราจะมาใช้ในการคิดวิเคราะห์การวางแผนงานนะครับ การ วางแผนให้กับผู้บริหารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่ของเรานะครับ หรือเราเคยมีประสบการณ์ในการทำโครงการในการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ แล้วตำแหน่งที่เราสอบเนี่ยก็มีลักษณะงานคล้ายกัน เราก็เอาความรู้เอาประสบการณ์นั้นนะมาประยุกต์ใช้ในการทำงานในตำแหน่งนี้ได้นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราพูดเนี่ยเราต้องพูดให้ชัดเจนว่าทักษะอะไร เช่น ทักษะการประสานงาน ทักษะในการ คิดคำนวณ ทักษะในการ ร่างหนังสือโต้ตอบ หรือว่าทักษะในการสื่อสาร ทักษะในภาษาอังกฤษนะครับ ต้องพูดให้ชัดเจน แล้วก็งานที่ทำเนี่ยทำอะไร อย่างเช่นทำโครงการนะเขียนแผนงาน หรือว่าร่างคำกล่าวรายงานให้ผู้บริหาร หรือว่าติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย คือพูดให้มันชัดเจนไปนะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่า เรามีทักษะอะไรแล้วเราจะเอามาใช้ประโยชน์ในการทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ปรับให้มันถูกต้องนะครับ แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์กับงานนี้ แล้วกรรมการก็จะเห็นว่าอ๋อสิ่งที่เราเรียนมาสิ่งที่เรามีประสบการณ์มาจะเป็นประโยชน์กับงานในตำแหน่งนี้แน่นอนครับ คำถามต่อมาทำไมอยากรับราชการ อันนี้ถือว่าเป็นคำถามคลาสสิกมากเลยที่ถามกันในทุกยุคทุกสมัยนะครับ แม้ว่าในปัจจุบันนี้ก็มีคำถามนี้อยู่นะครับว่าทำไมเหรอคุณทำไมถึงอยากมารับราชการทำไมคุณถึงอยากมาสอบรับราชการในตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็นการถามเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ ทัศนคติของเราเกี่ยวกับงานราชการนะครับ ตรงนี้หลายๆคนก็เคยถามเข้ามานะครับ สิ่งแรกเลยก็คืออยากจะให้ตอบตามความต้องการของเราตอบตามความรู้สึกของเราที่แท้จริงว่าเราอยากจะมาสอบในตำแหน่งนี้หรือว่าทำไมเราถึงอยากมารับราชการนะครับ เราสามารถตอบได้อย่างตรงไปตรงมาไม่ต้องสร้างคำที่มันสวยหรูมากมาย แต่เราต้องตอบ ในประเด็นที่ เป็นไปในเชิงสร้างสรรค์หรือว่าเป็นประโยชน์จริงๆนะครับ หรือพูดในเชิงบวกนะครับ ก็คงไม่มีใครที่จะ มองในแง่ลบ ถ้าเรามองในแง่ลบเราคงไม่มาสอบรับราชการถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นเราก็ตอบไปเลย บางคนอาจจะตอบว่า ครอบครัวที่บ้านรับราชการ ทีนี้เราก็มีพ่อแม่เป็นไอดอลเราก็อยากจะมารับราชการด้วยเหมือนกันนะครับ หรือเราคิดว่าเนี่ยเป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเราเห็นคุณครูของเรารับราชการ แล้วเราก็อยากจะมีอาชีพที่มั่นคงก็เลยอยากจะรับราชการ และคิดว่าความรู้ที่เรามีสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทางราชการ เราก็อยากจะมาทำตรงนี้นะครับ หรือใครจะตอบว่าเป็นงานที่มีความมั่นคงตรงนี้ก็ตอบได้เลยนะครับ มีความมั่นคงมีสิทธิสวัสดิการ แล้วเราเนี่ยอยากจะเข้ามาทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมือง ตอบแบบนี้ก็ไม่มีผิด เพราะว่างานราชการเป็นงานที่เพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อประชาชนเป็นงานที่ รับใช้แผ่นดินนะครับ ตามที่ทุกคนก็คงจะเคยได้ยินหรือว่าเคยเข้าใจกันมานะครับ ทีเนี้ยเราก็ต้อง ตอบกันไป หรือบางคนอาจจะมีเหตุผลอื่นนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องตอบนะครับให้เป็นไปในทิศทางที่กรรมการฟังแล้วเกิดความรู้สึกประทับใจนะครับ แล้วก็เห็นในความตั้งใจจริงที่เราอยากจะเข้ามารับราชการ เพราะเชื่อว่าทุกคนที่มาสอบเนี่ยล้วนมีความตั้งใจอยากจะเข้ามารับราชการจริงๆนะครับ ฉะนั้นประเด็นแรกตอบจากความต้องการของเราจริงๆ แล้วก็ปรับคำพูดปรับถ้อยคำให้มันเป็นทางการหรือว่าให้มันสื่อสารไปในเชิงบวก แล้วก็กรรมการฟังหรือผู้ฟังฟังแล้วประทับใจครับ คำถามคลาสสิกที่นิยมกันมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประเภททั่วไปหรือว่าประเภทวิชาการนะครับ ก็จะมีคำถามเพื่อที่จะวัดสมรรถนะหลักของการเป็นข้าราชการนะครับ สมรรถนะหลักมีอะไรบ้างก็คือสมรรถนะหลัก 5 ด้านที่สำนักงานกพ.กำหนดนะครับ หรือเวลาที่เราจะประเมินเลื่อนเงินเดือนเลื่อนขั้นเนี่ยก็จะต้องมีการวัดผลด้วยว่าเรามีการมุ่งผลสัมฤทธิ์ไหมมีบริการที่ดีหรือเปล่านะครับ มีการสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมจริยธรรม แล้วก็การทำงานเป็นทีมนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็นไกด์ไลน์ที่จะให้กรรมการถามนะครับ ฉะนั้นเราก็จะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะไปตอบคำถาม ไม่ว่าคุณจะสอบตำแหน่งใด คุณอาจจะเจอคำถามใดคำถามหนึ่งนะครับ อย่างเช่นการมุ่งผลสัมฤทธิ์ก็คือว่าคุณเนี่ยมีความตั้งใจที่จะทำงานให้มันประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ กรรมการอาจจะถามว่าถ้ามีงานที่มันไม่มีใครเคยทำมาก่อน แล้วหัวหน้ามอบหมายให้คุณทำคุณจะทำได้ไหม และคุณจะมีวิธีการทำงานอย่างไรนะครับ อันนี้เพื่อที่กรรมการเนี่ยจะฟังจะรู้ว่า อยากจะรู้ว่าเราเนี่ยจะตอบยังไงว่าถ้างานนั้นยังไม่มีคนทำมาก่อน คุณจะทำได้หรือเปล่านะครับ สิ่งที่คุณจะต้องตอบเนี่ยคุณจะต้องตอบจาก การที่คุณจะต้องวางแผนแล้วว่าคำตอบของคุณคืออะไรนะครับ ก็ไม่มีคำตอบที่ตายตัว อยากจะให้คุณคิดคำตอบมาด้วยตัวคุณเอง แล้วก็พยายามปรับคำตอบให้มันกระชับ แล้วก็ ฟังแล้วประทับใจมีเหตุมีผลนะครับ สิ่งนี้ถ้าสมมุติว่าจะให้อาจารย์หรือว่าให้ติวเตอร์เนี่ยคิดคำตอบให้ คุณก็จะต้องท่องจำเพื่อที่จะไปตอบคำถามในห้องสอบใช่ไหมครับ ฉะนั้นอยากจะให้คุณคิดขึ้นมาเองนะครับ คุณอาจจะตอบว่านะครับ มีการวางแผนงาน มีการออกแบบโครงการอย่างไร มีการดำเนินการอย่างไร ติดตามผล หรือจะใช้หลัก PDCA Plan Do Check Act นะครับ ที่จะมาทำงานนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือการถามเกี่ยวกับการบริการที่ดีก็คือว่า ถ้าสมมุติว่ามีญาติพี่น้องของคุณเนี่ยมาขอรับบริการ แล้วก็ต้องการที่จะแซงคิวเพื่อที่จะ ได้รับคิวที่เร็วขึ้น คุณจะทำอย่างไร คุณจะมีการอธิบายหรือว่า ดำเนินการอย่างไร สิ่งนี้คุณก็จะต้องตอบว่าคุณจะต้องเลือกระหว่างความถูกต้องนะครับ กับความถูกใจว่าเฮ้ย สิ่งที่มันควรจะเป็นคืออะไร คุณก็ต้องมีหลักคิด มีตรรกะในการที่จะอธิบายใช่ไหมครับ หรือไม่ในเรื่องของการทำงานเป็นทีมก็เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าในที่ทำงานเนี่ยคุณต้องเจอหรือว่าต้องทำงานกับคนที่เขาไม่ชอบคุณ หรือว่าคุณมีปัญหากับใครสักคนเนี่ยแล้วคุณต้องมาทำโครงการร่วมกันเนี่ยคุณจะทำได้ไหม คุณจะทำอย่างไรเพื่อให้งานนั้นประสบความสำเร็จ สิ่งต่างๆเหล่านี้คุณต้องคิดคำตอบก่อน แล้วก็ฟังว่าสิ่งที่คุณคิดคำตอบที่คุณคิดเนี่ยมันโอเคไหมนะครับ มันคือคำตอบที่ ควรจะตอบแบบนั้นหรือเปล่า คุณก็จะมีเวลาในการคิดและก็กลั่นกรองคำตอบของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำหลักวิชาการ ความคิด หลักธรรมะแนวคิดต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในการตอบนะครับ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงปฏิภาณไหวพริบในการแก้ไขปัญหา และก็แนวคิดในการทำงานของคุณด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามคลาสสิกนะครับ 5 ข้อที่อยากจะฝากให้กับทุกคนนะครับสำหรับเตรียมตัวสอบนะครับสัมภาษณ์ราชการงานราชการนะครับ ใช้ได้กับทุกตำแหน่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภททั่วไป ประเภทวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งวิชาการ หรือว่าตำแหน่งสนับสนุนอื่นๆนะครับ สามารถนำไปฝึกซ้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมแนะนำตัว การหาข้อมูลของตำแหน่งงาน หรือว่าภารกิจของสำนักงานหน่วยงานต่างๆนะครับ เพื่อที่คุณจะได้เตรียมตัวในการตอบคำถาม การแนะนำตัวนะครับ รวมทั้งการฝึกพูดนะครับ แล้วก็ฝึกคิดนะครับ เพื่อที่จะให้สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า หรือว่าตอบคำถามได้อย่างตรงใจกรรมการนะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยการสอบสัมภาษณ์จะเป็นการวัดแนวคิดทัศนคตินะครับ ดูหน้าตาของเราว่าเราเป็นคนอย่างไร มีอุปนิสัยใจคออย่างไรนะครับ ส่วนงานที่มีความเป็นวิชาการมากๆนะครับ บางตำแหน่งบางหน่วยงาน ก็อาจจะมีการให้ซองคำถามนะครับ ให้เราจับฉลากนะครับ เพื่อที่จะเลือกคำถามมาคำถามก็จะเป็นคำถามเชิงวิชาการนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินขอบเขตความรู้ที่เราเรียนมา หรือสิ่งที่เราเตรียมตัวมาแน่นอนนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนำไปประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีในการสอบสัมภาษณ์นะครับ สวัสดีครับ